สวัสดีครับผม ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับผม ครับสำหรับวันนี้เราทำการแสดงอยู่ฝั่งโขงด้วยครับพี่น้อง ทางแม่น้ำโขงครับอำเภอท่าบ่อครับผมฝั่งพูนสปป.ลาวครับผม ครับผมวันนี้ ที่ ท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพง แสดงอยู่ที่ อบต.โพนสาครับผม ครับมาอัปเดตเวทีครับผม โอ้พี่น้องมาแล้วมาแล้วครับผม นี่ครับสาดครับพี่น้อง สาดทะเลสาบครับ ทะเลสาบเพิ่งเจอครับ หลังจากที่เดินสายมาหลายมือหลังจากที่ วงเดินสายมาหลายมือครับ วันนี้ครับเพิ่งมีครับผม ครับผม สาดครับสาดสาดสาด พี่น้องเข้ามาจองครับ ครับตอนนี้เวทีเรา 80% แล้วครับผม เวที 80% แล้ว โอ้สาดครับผม ห่วย ดินทรายครับ บริเวณ สนามนี่จะเป็นทรายนะครับ เพิ่นเอาทรายมาลงหรือว่ามันเป็นทรายน่าจะเอาทรายมาลงบ่ วันนี้น่าจะมีไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับผม โลกวันนี้เฮาไลฟ์สดกลุ่มปิดคือเก่านะเนาะ
แม่นครับ
ครับผมไลฟ์สดครับทีมงาน
อยู่ดีครับ
โจดีครับผม ผู้ใดบ่ทันมีบัตรผู้ใดบ่ทันได้เข้าไปกลุ่มปิดเชิญนะครับเด้อครับพี่น้อง ไลฟ์สดสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเงื่อนไขก็ตามที่เพจครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเพิ่นจะลงรายละเอียดไว้ครับผม ทีมงานบ่หลับบ่นอนกำลังขึ้นไฟครับผม กำลังขึ้นไฟ เพิ่งเห็นสถานการณ์แบบครับหลังจากที่เฮาเดินสายมาครับทะเลสาบครับเต็มไปเบิดแล้วครับ ทุกพื้นที่แล้วครับผม มาเด้อพี่น้องสถานที่บ่ใหญ่เด้อพี่น้องสถานที่ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับผม
ตีรถกันตีฮอดเนี่ยเอา
บ่ค่อยกว้างเด้อผู้ใดอยู่ไกลมาเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยู่ไกลมาเด้อครับผม สถานที่ไม่กว้างนะครับผม จุคนก็พอสมควรอยู่แต่บ่ใหญ่แห้งครับผมบ่ถึงกับว่าใหญ่แห้ง คิดว่าอายะคือเก่าล่ะครับพี่น้องมื้อนี้ คิดว่าอายะคือเก่า มันอยู่เส้น หนองคายไปท่าบ่อครับผม เส้นหนองคายไปท่าบ่อ ติดจองแล้วครับติดจองยังหลายแล้วครับผม ใครมาช้านั่งหลัง
ไม่บ่ได้ใกล้กันไป มันใกล้พ่อเขาจะเตะ
<laughs> จากไสแม่มาจากไสครับผม
แม่มาอยู่ใกล้ๆล่ะอยู่บ้านเวียงคุกปะโคนนี่แหละ
โอ้อยู่ไกล โอ้ครับผม
ติดตามเนาะปีที่แล้วมาเวียงคุก
ครับผม
โอ้นางคุณบ่ได้ดอกหัวใจสิตายน้ำพง
<laughs> มีโต๊ะนั่นครับพี่น้อง เป็นโต๊ะเหมือนกับโต๊ะลานเบียร์นะครับผม ครับมีโต๊ะนำเด้อครับเด้อ
ไอ้หมู่ข่อยจะได้นั่งแหงนคักเนาะ
ดีใจครับดีใจพี่น้อง FC โอ้หลายครับ
โอ้ยมาแต่เว้นย่านบ่ได้ปูนั่งเด้อค่ะ
ตั้งแต่เดินสายมาเพิ่งเจอครับแม่เพิ่งเห็นที่พี่น้องเฮาเอาสาดมาปู
โอ้ปูตั้งแต่ผู้หลับผู้เฒ่า
โอ้ครับผม
ย่านบ่อันได้นั่งใกล้
ครับผม ดีแต่ว่ามันบ่เล่นเนาะ บ่ค่อยเล่น
ไปแม่ไปหาแม่เจผู้นั้นผู้หนึ่งน่ะไปแม่หนีไกลกัน
ไม่มีเลน ไม่มีฝนนะครับไม่มีฝนพื้นที่ สวยงามแต่จะคับแคบนิดหนึ่งครับไผมาที่หลังนี่ขนาดบ่ท่านได้คำครับผมพี่น้องเอ้ยครับเต็มแล้วครับอายะแล้วครับผม
มันบอกคักดอกมันคักมันลานเบียร์
ขนาดยังบ่คำเลยครับนี่สาดเต็มเลยครับ บ่มีพื้นที่ที่ให้ปูแล้วครับผมนี่ เพิ่นมาจองไว้แล้วครับผม FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC หนุ่มของอิงครับผม ดีใจครับพี่น้องเห็นแบบนี้แล้วชื่นใจมากเลย <laughs> คนหลายครับสาด
หลายมาแตะไกล
เต็มแล้วครับผมสาดเต็มแล้ว
อุดรก็มาได้นี่นายยุ่งอ่ะ
โอ้อุดรก็มาบ่ครับ
เออมา
โอ้
ยินข่าวก็มานั่นแหละ
อุดรก็มาโอ้ FC สาวน้อยครับผม
ที่สาวน้อยอยากเห็น
ครับอยากเห็นน้องอุ้งอิงนะครับเนาะเห็นทีมงานครับผม
เห็นน้องผู้หญิง
กีฬาก็ ยังบ่ฮู้ว่ามาในยังแต่ว่าเพิ่นมานอนแถวนี้แหละครับ ก็อีกสักครู่ก็คงจะขึ้นเช็คซาวด์ครับผม ครับผม อันนี้เป็นร้านเบียร์ครับผมร้านเบียร์ ครับ เป็นร้านเบียร์ เป็นลานเบียร์
เต็มหมดเลย
ห้ามนำเครื่องดื่มเข้ามาในงานว่าซั่นครับผม โอ้ครับเป็นร้านเบียร์นะครับแม่นบ่ครับ
แม่นร้านเบียร์โพนสา
โอ้ หมายถึงว่าเราสั่งเบียร์จากร้านตรงไหนครับ
นี่
โอ้ตรงนี้เนาะของน่าจะเป็นของผู้จัดเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
โอ้ครับ เฮาก็ออกมาเฮาก็เคยเห็นเนาะสาดเนาะตั้งแต่เฮาออกมาครับเพิ่งเจอสาด
มันเป็นงานฟรี
โอ้โอ้งานฟรีบ่ครับ
ไม่เสียเงินเลย
บ่ได้เสียเงินเลยครับงานฟรี
โอ้งานฟรีเลยพี่น้องครับเพิ่งรู้ว่าเป็นงานฟรีเป็นงาน
ช่องเลยนี่
ป๋าโก้และเพื่อน Official ครับผม
โอ้ป๋าโก้วะ
ครับช่องน้องไม้ครับผม
เห็นป๋าโก้อยู่
ครับผม ป๋าโก้ลำเพลิน Official
มันก็แคบแน่ป๋า
แคบแคบครับ
ไม่เพื่อนมาตั้งแต่เวทียังบ่ทันได้มาหมดนะ
โอ้
สปปลาว
โอ้สปปลาวมันขามมาหลายเนาะ ครับ โอ้เป็นงานฟรีครับงานฟรี เป็นงานมหกรรมแข่งเรือบ่ครับงานแข่งเรือโอ้ครับผมจักมือครับ
16 ถึง 20
ครับ งานฟรีถึงว่าครับแต่ฟรีบ่ฟรีก็หลายคือเก่าครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอาญะคือเก่าครับ <laughs> อาญะอาญะคือเก่าครับ อยู่นี่บ่ครับผม
บ่ครับอยู่ท่าบ่
อยู่ท่าบ่โอ้ฝากได้เลยครับช่องป๋าโก้ครับผม
ได้ครับเบิ่งตลอดป๋าได้แต่ป๋าที่เขารถชนป๋า
ครับผม ช่องน้องไม้ครับ โอ้วันนี้ฟรีนะครับ งานแข่งเรือครับเพิ่งได้ข้อมูลครับผม มาได้ครับเด้อ ครับจังได้กับฝากช่อง ป๋าโก้ได้เลยครับป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับผมเป็นช่องน้องใหม่ครับคนติดตามกันยังบ่หลายครับจะพยายามพัฒนาครับอัพคลิป ให้ FC ได้ติดตามได้ชมกันหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วง check sound น้องกีฬาอุ้งอิงมาเดี๋ยวผมจะรายงานสถานการณ์ ให้เบิ่งอีกนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ป๋าโก้ลำเพลิน Official สวัสดีครับ